ตุน เฮตุน มานี่มา ฮัลโหลค่ะทุกคน Welcome back to another vlog ของชาเองนะคะ ก็วีคนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่เขาใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็วันนี้เนี่ยจะพาไป One Day with me กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูว่าวันนี้ชาทำอะไรบ้างนะ จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ แต่ก็ยังคงมีตารางงานที่แน่นเหมือนเดิมนะคะ ก็มีประชุมตั้งแต่เช้าเลย ยังไงวันนี้เนี่ยจะลองดูว่าอัดอะไรได้บ้างนะคะ ก็น่าจะได้พาออกไป กิน lunch หรือว่าดินเนอร์หรือว่า เอาไว้ว่าเรามาอยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ แล้วก็ดูว่าวันนี้เนี่ยชาทำอะไรบ้างนะ ก็ <laughs> One day with me ไปกันค่ะ <laughs> อันนี้เนี่ยก็คือ outfit ของเราในวันนี้นะคะ ชาก็ใส่เป็นแบบ ก็เรียบๆไม่ได้แบบมีอะไรมาก คือวันนี้อยากออก casual นิดนึง ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวอันนี้นะคะ แล้วก็กางเกงพลีทแบบนี้ มัดผมแบบ casual อะไรแบบเนี้ย <laughs> นี่ แล้วก็กระเป๋านะคะ กระเป๋าวันนี้ก็จะถือใบนี้ ซึ่งเป็น Vintage Chanel มันเป็นแบบ tennis bag นะคะ ก็คือจะมีโลโก้ Chanel ตรงนี้ แล้วก็เป็นแบบไม้เทนนิสสองอันน่ารักมากๆนี่ เป็นลุควันนี้นะคะ ฮัลโหล <laughs> มองกล้องหน่อยพี่ตุนมองกล้องหน่อย ฮัลโหล <laughs>
เมื่อกี้เจอทานไปวิ่งอยู่
ที่ไหน
ทานนั่งรถกอล์ฟกับพี่เลี้ยงไง
อ๋อ
แล้วก็เลยแบบเพิ่งเห็นว่าทักทายฮะ
อืม
ทานมันจะขยับเก้าอี้ให้นั่ง
มันจะเขินๆนะไม่ค่อยได้เจอนะ อะไรตุน เวลาเราแบบกินอย่างเงี้ยค่ะตุนก็จะชอบมาขอกินนะคะ อ้าวจะไม่ให้ใช่ไหมขึ้นมา ขึ้นมา อืมอย่างงี้ไม่ขึ้น อืม ไทย ไหนไทยพูดสิตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงร้านคุณลุงชื่ออะไร
ชื่อว่าเอ่อไม่รู้
ชื่ออะไรเซรีนา
พิซซ่า
เรามากิน lunch กันใช่ไหมครับ หิวไหมครับ ไม่อยากให้เห็นหน้าหรอ
ไม่
<laughs>
ไม่
อะไร
ไม่อยากออกข่าวไม่เอาไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ไม่สนุก
ไม่สนุกหรอ ไม่ได้เห็นตัวเองไงที อ่ะฉันก็จะถ่ายว่าเรากินอะไรบ้าง
โอเคก็ถ่าย ก็ถ่ายไป
นี่ไง ไหนกินโชว์หน่อย
ถ่ายถ่าย
ไปเลย เพราะว่าอาหารมาแล้ว อันนี้ให้ทาน
ว้าว look at the
ชีไทยเดี๋ยวแม่สั่ง
จะไม่กินหรอ ไม่กินหรอ
ไม่อยากสั่ง
วันหลังเราเอาคิวมา
เออ ยิ้มดิ
ยิ้มแล้ว
ถ้าตรงนั้นตื่นกี่โมงวันนี้
ไม่ได้กี่โมงเลย
ไม่รู้ไม่อยู่ในการ
ไม่ดูเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กินข้าวเสร็จกลับมาแล้วแบบง่วงมาก ตอนนี้เป็นเวลาแบบ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเติมปากแบบนึง ปากซีดมาก เติมกัน ลิปที่ใช้วันนี้นะคะเผื่อมีคนถาม นี่ เป็นของเขาลิปบลูมสีเกรนนะคะ Anyway ก็คือกลับบ้านมาแล้วก็ง่วงมาก แต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องออกไปประชุมในอีก แป๊บหนึ่ง <laughs> ก็เลยจะนั่งพัก นิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องออกไปประชุมแล้ววันนี้จะมีประชุมเรื่อง budget ของปีนี้นะคะ ก็เป็น topic ที่ หนักหน่วงพอสมควร ไข่ตุ๋นมานี่แล้ว ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
เร็วมานี่ขึ้นมาเร็ว
เอาขึ้นมา ขึ้นมา
เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมา เย้ นี่ก็คือ Family ของเรา ขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวไปทำงาน <laughs> บ๊ายบาย
ซึ่งจะมีการประกาศสงครามกับประเทศอื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับก็จะพบว่าระบบแห่งรัฐของ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ออกมาทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยว มีไปประชุมน่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูมาก เพราะว่าก็เป็นการประชุมของภายในบริษัทเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกทีค่ะ ก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็จะไปลงเล่นน้ำกัน ไข่ตุ๋นอยากเล่นน้ำใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ลอยใหญ่เลย นี่ชาใส่หมวกของคีริมายาด้วยนะ ที่เขียนว่า The Free Breakfast Club นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้ นี่ เดี๋ยวจะ เล่นน้ำกัน คือเรารู้สึกว่าแบบ vlog แทบจะทุก vlog ที่เราถ่ายที่เขาใหญ่ที่เป็นแบบ One Day with me มันจะจบด้วยการที่ชาลงเล่นน้ำตอนเย็น <laughs> เพราะรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่พอทำงานเสร็จแล้วมันผ่อนคลายสบายแบบเออชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีไข่ตุ๋นมีพี่โกอยู่ด้วยก็เป็นกิจกรรมที่ชอบทำกันก็คือลงแช่น้ำเล่นนะคะ
ปุ๊บผมแค่จะแช่เฉยไป เร็วลงมาเร็ว
Under my switchblade feet come thunder. My heat's like an oven on crack. You can cut me up in pieces, stop my lung support. Drown me if you can. I don't get upset. Put me out,
เรา
way out.
แบบว่าจริง
I don't wanna waste my soul. I wanna give you heart and soul, my heart and soul. No more rage. I don't wanna waste my soul. I wanna give you heart and soul, my heart and soul.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตเรื่อง skincare routine กันสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าก็ยังมีคนถามเรื่อง skincare กันเข้ามาแบบเยอะแยะตลอดเวลาเลยถึงแม้จะมีวิดีโอ skincare routine ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้มีบางตัวที่ชาแบบเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นบ้าง หรือว่ามีตัวใหม่ที่แบบตอนนี้ใช้แล้วก็ love มากก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันนะคะโอเคมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็คือตัวเดิมเลย La Mer นะคะ Treatment Lotion ก็คือยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจไปจากตัวนี้ เป็นตัวแรกที่เราแบบใช้เป็น step แรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เรา love มากๆ เพราะว่าคือพอเราลงตัวนี้ไปอ่ะ ไม่ว่าเราลงอะไรต่อจากเนี้ย มันช่วยให้ผลิตภัณฑ์มันซึมซับเข้าไปได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มันเป็นตัวแรก step แรกที่ช่วยให้ผิวแบบชุ่มชื่นขึ้น ตัวต่อมาที่จะลงนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะของ Susan Kaufman Nutrient Concentrate นะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าน้องจุกแดงนั่นเองนี่ ก็คือตัวนี้ชาใช้มาสักพักแล้วแบบน่าจะขวดที่สามได้แล้วแหละ แล้วก็ค่อนข้างประทับใจมากๆ คือเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบมันเบาบางแต่ว่ามันชุ่มชื่น แล้วก็พอยิ่งใช้อ่ะ ผิวเรามันแบบแข็งแรงขึ้น นี่ เนื้อเขาก็จะบางๆแบบนี้ ลงไปก็จะคือแบบไม่ได้หนักหน้าหรืออะไรอ่ะ คือลงได้ทั้งกลางวันทั้งทั้งเย็นเลยนะคะ เท่าที่ใช้มารู้สึกว่าผิวหน้าแข็งแรงขึ้น แต่งหน้าติดทนมากขึ้นนะคะ หน้าชุ่มชื้นขึ้น ปกติชาเป็นคนหน้าแห้งแล้วมันก็จะมีรอยแบบรอยขุยเป็นแบบแห้งๆอะไรเงี้ย ตั้งแต่ใช้ตัวเนี้ยก็คือแบบไม่มีเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมัน glow ใสสวยขึ้นด้วย นี่ผิวดีขึ้นจริงทุกคนดู แล้วก็ปิดจ็อบทั้งหมดนะคะด้วย La Mer Dehydrating Infused Emulsion นะคะ สำหรับครีมตัวเนี้ยมันก็เป็นครีมที่มันทาได้แบบ day to night เหมือนกันอะ มันไม่ได้ เบาเกินแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ชาชอบตัว packaging เขาตรงที่มันก็แบบเป็นขวดแบบนี้มันพกพาง่าย เรียบร้อยหน้า เงาพร้อมที่จะเข้านอน <laughs> ก็คือเราดูเฮลี่บีเบอร์มาใช่ปะ skincare routine ของเขาอะที่เขาแบบ เล่าว่าคือถ้าเกิดว่า หน้าเขาเนี่ยไม่ได้แบบมันวาวเหมือน glazed donut อะก็คือไม่ได้ลง skincare อย่างถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยึด <laughs> สโลแกนนี้ตามเฮลี่บีเบอร์ก็คือว่าเราจะต้องลง skincare เนี่ยให้ผิวเรามัน ชุ่มฉ่ำเหมือนกับ glazed donut เลยนะคะ นี่ ชุ่มพอไหม
พ่อดูเป็น conservative นะ
Mm. Days of romantic prose and lilac wine. Nights out under the sky, watching stars align. Days of making sweet honey, Melissa lemon balm. Nights.